สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ ในสื่อการเรียนรู้รายวิชาภูมิศาสตร์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ โดยมีคุณครูผู้สอนคือคุณครูธนิษฐาแก้วพันธ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องลักษณะทางประชากรของทวีปอเมริกาใต้นะคะ โดยมีจุดประสงค์ก็คือหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายลักษณะเชื้อชาติในทวีปอเมริกาใต้ได้อย่างถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่กับการอยู่อาศัยของประชากรในทวีปอเมริกาใต้ได้นะคะ สาม นักเรียนอภิปรายความสำคัญของปัจจัยที่ก่อให้เกิดความแตกต่างและการเปลี่ยนแปลงของประชากร ในทวีปอเมริกาใต้ได้ สี่ นักเรียนยอมรับในความหลากหลายของลักษณะประชากรในทวีปอเมริกาใต้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ นักเรียนคะวันนี้นะคะเรามารู้จักทวีปอเมริกาใต้กันนะคะทวีปอเมริกาใต้ในเรื่องของลักษณะประชากรเนี่ยนะคะ ประชากรในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยร้อยละหกของโลกนะคะจะมีประชากรประมาณสามร้อยแปดสิบสองล้านคนนะคะซึ่งมีการสำรวจตั้งแต่คริสต์ศักราชสองพันสิบเอ็ดนะคะหรือมีจำนวนมากถึงอันดับที่ห้าของโลกนะคะแล้วก็จะมีความหนาแน่นของประชากรประมาณยี่สิบสองคนต่อตารางกิโลเมตรนะคะเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดก็คือของทวีปก็คือประเทศบราซิลนะคะและมีประชากรประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านคนนะคะส่วนประเทศเอกราชที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดก็คือประเทศซูรินาเมนะคะมีประชากรประมาณ ห้าแสน คนนะคะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่า ประเทศที่มีประชากรนะคะมีความหนาแน่นมากเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่อยู่ในประเทศที่กลุ่มพัฒนาแล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของการเจริญในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชากรฉะนั้นเนี่ยประเทศบราซิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในอเมริกาใต้นะคะที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ ลองมาดูสิคะว่าประชากรของเอ่อทวีปอเมริกาใต้นั้นสามารถแบ่งได้เป็นกลุ่มอะไรบ้างนะคะมาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะนักเรียนกลุ่มชนพื้นเมืองนะกลุ่มชนพื้นเมืองเนี่ยเป็นเอ่อเรียกว่าพวกชาวอินเดียแดงนะคะเป็นชาวพื้นเมืองดั้งเดิมเลยของทวีปอเมริกาใต้นะคะอาศัยอยู่บริเวณที่สูงนะคะบนเทือกเขาแอนดีสนะคะแล้วก็อยู่บริเวณเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะอเมซอนนะคะแล้วก็ชายฝั่งทะเลแคริบเบียนนะคะซึ่งมีอารยธรรมเนี่ยเป็นของตนเองนะเช่นการตั้งบ้านเรือนเป็นหลักแหล่งรู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นต้นต่อไปอันที่สองนะคะมาดูนะคะกลุ่มเชื้อชาติยุโรป กลุ่มเชื้อชาติยุโรปนั้นเป็นเชื้อชาติที่อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยนะคะได้แก่ชาวสเปนโปรตุเกสอิตาลีเยอรมันและโปรตุโปแลนด์นะคะส่วนใหญ่แล้วเชื้อชาติสายสเปนและโปรตุเกสจะเข้ามายึดครองดินแดนของชาวพื้นเมืองนะคะก็คือชาวอินเดียแดงนั่นเองนะคะจะอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีปนะคะและตอนใต้ของทวีปด้วยนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะประชากรนะคะ เชื้อชาตินะคะ กลุ่มที่สามก็คือพวกนิโกรนะคะ ซึ่งเข้ามาในสมัยหลังโดยโดยชาวผิวขาวจับมาเป็นทาสนะคะทำงานตามแหล่งเพาะปลูกในเขตร้อนนะคะ เหมืองแร่ของชาวผิวขาวในประเทศบราซิลและโคลัมเบียนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกนิโกรจะเป็นพวกใช้แรงงานนะคะ เป็นพวกกรรมกรนะคะ ต้องอาศัยแรงงานทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะ ต่อไปมาดูกลุ่มที่สี่นะคือคือก็คือกลุ่มประเทศเอเชียได้แก่มีพวกชาวจีนนะคะในกลุ่มเอเชียทวีปเอเชียเราเนี่ยเองที่อพยพเข้าไปอยู่ก็จะมีชาวจีน มีญี่ปุ่น มีอินเดียและอินโดนีเซีย โดยเข้ามาอาศัยดินแดนที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษนะคะและก็เนเธอร์แลนด์ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะนักเรียน กลุ่มสุดท้ายนะคะ ลักษณะประชากรนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือพวกเลือดผสมนะคะ จะมีกลุ่มประชากรสายเลือดผสมหลายกลุ่มเลยนะคะนักเรียน กลุ่มที่หนึ่งก็คือเมติโซนะคะ เป็นสายเลือดผสมระหว่างชาวผิวขาวก็คือชาวยุโรปนะคะที่อพยพมานะคะ กับชาวอินเดียแดงก็คือชนพื้นเมืองเดิมนะคะ เป็นกลุ่มประชากรที่มีจำนวนมากที่สุดเลยนะคะที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะคะ ได้แก่ประเทศประเทศที่อาศัยที่ประชากรที่อาศัยอยู่ในประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือเลือดผสมกลุ่มที่สองคือโมเลโมเลโตนะคะเป็นสายเลือดผสมระหว่างชาวผิวขาวกับนิโกรนะคะ กลุ่มที่สามก็คือแซมโบนะคะเป็นสายเลือดผสมระหว่างชาวอินเดียแดงกับนิโกรนะคะนี่คือในเรื่องของเลือดผสมที่มีการ แต่งงานหรือว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วก็จะมีเลือดผสมนะคะระหว่างเชื้อชาติ ชนผิวขาวผิวดำแล้วก็นิโกรแล้วก็อินเดียแดงนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเมื่อนักเรียนได้ทราบถึงเชื้อชาติส่วนใหญ่ที่อยู่ในทวีปเอเชียแล้วนะคะนักเรียนมาดูภาษาที่ใช้ในทวีปอเมริกาใต้ได้แก่ อันที่หนึ่งก็คือภาษาสเปนนะคะเป็นภาษาทางการของประเทศต่างๆที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศสเปนนั่นเองนะคะมาก่อน คือประเทศอะไรบ้างล่ะคะก็คือโคลัมเบียเวเนซุเอลาเอกวาดอร์เปรูโบลิเวียปารากวัยอุรุกวัยและอาร์เจนตินาชิลีนะคะต่อไปนักเรียนมาดูกลุ่มที่สองนะคะภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาทางการของประเทศบราซิลเพราะเคยเป็นอาณานิคมของประเทศในโปรตุเกสมาก่อนนะคะกลุ่มที่สามภาษาอินเดียแดงนะคะชาวอินเดียแดงเนี่ยพื้นเมืองยังคงพูดภาษาของตนนะคะและจะมีสองประเทศที่กำหนดให้ภาษาอินเดียแดงเนี่ยเป็นภาษาทางการด้วยนะคะควบคู่ไปกับภาษาสเปนได้แก่ประเทศอะไรล่ะประเทศเปรูแล้วก็โบลิเวียนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูภาษาอื่นๆนะคะ ในบางประเทศเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการนะคะก็คือประเทศไกอาน่าหมู่เกาะฟอกแลนด์นะคะประเทศที่ใช้ภาษาฮอลันดาก็คือซูรินาเมนะคะประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสคือเฟรนช์เกลียนานะคะนี่คือในเรื่องของภาษานะคะจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็กลุ่มภาษาอื่นๆอีกนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูในเรื่องของศาสนานะคะในทวีปอเมริกาใต้นะคะ ในทวีปอเมริกาใต้นั้นนะคะจะมี เป็นผู้ประชากรส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ยึดมั่นในศาสนาอย่างโดยสืบทอดมาจากประชากรที่อพยพมาจากทางใต้ของทวีปยุโรปนะคะ โดยนะคะในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยประชากรส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะซึ่งแยกเป็นสองนิกายด้วยกันนะคะนิกายแรกคือนิกาย โรมันคาทอลิกนะคะซึ่งนำมาเผยแพร่โดยชาวสเปนและโปรตุเกสนะคะอพยพมาจากทางยุโรปนะคะตั้งแต่ระยะแรกเลยที่เริ่มเข้ามาแสวงหาอาณานิคม จึงมีประชากรชาวอเมริกาใต้นับถืออยู่ถึงร้อยละเก้าสิบนะคะนักเรียนนะคะอันที่สองก็คือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ นะคะประชากรอีกร้อยละสิบนับถือนะคะนำมาเผยแพร่โดยคณะมิชชันนารีจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็และศาสนาอื่นๆได้แก่ลัทธิความเชื่อของชาวอินเดียแดงนะคะลัทธิความเชื่อของชาวนิโกรนะคะศาสนายูดายของชาวยิว ลัทธิขงจื๊อและพุทธศาสนาของชาวจีนและฮินดูจากชาวอินเดีย ซึ่งเป็นศาสนาที่ต้นกำเนิดมาจาก ทวีปเอเชียนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูนะคะการการกระจายของประชากรนะคะมาดูบริเวณแรกเลยก็คือบริเวณลุ่มน้ำแอมะซอนนะคะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่กว้างขวางนะคะที่สุดในโลกนะคะ แต่เป็นเขตป่าดิบที่เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคมนะคะติดต่อกับติดต่อกันจะมีอุทกภัยเกิดขึ้นเสมอและมีสัตว์ป่าที่เป็นอันตรายและโรคภัยไข้เจ็บชุกชุมมากเลยนะคะ ต่อไปอันที่หนึ่งอันที่ หนึ่งจุดสอง นะคะบริเวณที่ราบสูง ซึ่งมีทั้งในเขตร้อนและเขตอบอุ่นมักจะเป็นเขตแห้งแล้งนะคะเป็นทะเลทรายดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะฉะนั้นประชากรก็จะไม่ชอบนิยมไปอาศัยอยู่นะคะ เขตที่สามก็คือบริเวณเทือกเขาแอนดีสเนื่องจากว่าเป็นเทือกเขาสูงนะคะที่มีแนวต่อเนื่องกันเป็นพื้นที่สูงชันทุรกันดารเป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพและการตั้งถิ่นฐานฉะนั้นเนี่ยประชากรก็จึงไม่นิยมไปอาศัยอยู่นะเพราะมันเป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพนะคะนักเรียน ไปนักเรียนมาดูเขตที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะได้แก่บริเวณอะไรบ้างบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะตั้งแต่ตอนใต้เลยปากแม่น้ำอเมซอนลงมาทางใต้ในเขตประเทศบราซิลนะคะอุรุกวัยและบางส่วนของอาร์เจนตินานะคะซึ่งเป็นประเทศที่มีการพัฒนานะคะแล้วก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมทางทะเลด้วยนะคะอันที่สองนะคะบริเวณที่มีประชากรหนาแน่นก็คือส่วนที่สองก็คือบริเวณทางตอนบนของทวีปนับตั้งแต่ชายฝั่งเลยด้านทะเลแคริบเบียนจนถึงอ่าวปานามา หรือเขตพื้นที่ของเวเนซุเอลานะคะ สองจุดสาม บริเวณตอนกลางของชิลีที่มีโอกาสแบบเมดิเตอร์เรเนียนก็คืออากาศไม่หนาวมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปก็คืออยู่ในเขต อบอุ่นชื้นนะคะเหมือนกับประเทศไทยของเรานะคะ